องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง นำโดย นายสวัสดิ์ คติกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง สมาชิกสภา กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลร้องวัวแดง พี่น้องประชาชนตำบลร้องวัวแดง ได้ดำเนินการจัดต้นสลากภัตเข้าร่วมถวายแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ณ วัดม่วงม้าเหนือ ประเพณีตานก๋วยสลากทางภาคเหนือนิยมจัดกันในช่วงเดือน 12 เหนือถึงเดือนยี่เหนือ หรือตั้งแต่เดือนกันยายน จนถึงเดือนตุลาคมของทุกปี ในช่วงก่อนวันออกพรรษา โดยชาวบ้านในแต่ละคณะศรัทธาของแต่ละวัดจะเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ซึ่งถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของชาวเหนือที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน มีคติธรรมทางพุทธศาสนา โดยมีแก่นสาระคือการสั่งสอนให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษ สอนให้สร้างความดีในชาตินี้เพื่อผลบุญในชาติหน้า สอนให้ลูกหลานมีความกตัญญูเวทีต่อพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยวัดม่วงม้าเหนือ ตำบลร้องวัวแดง จัดประเพณีสืบสานตานก๋วยสลาก หรือสลากภัต เพื่อสืบทอดประเพณีที่งดงามของชาวล้านนา และเป็นการอุทิศส่วนกุศลทำบุญให้บรรพบุรุษและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ต่างนำเครื่องครัวตานจำนวนมาก ทั้งก๋วยสลากต้นฉัตรที่ถูกประดับตกแต่งด้วยข้าวของเครื่องใช้ ตลอดจนผลไม้อาหารคาวหวาน รวมถึงยอดเงินจำนวนมากมาถวายให้กับพระภิกษุและทางวัด ทั้งนี้ชาวบ้านจะร่วมกันแต่งดาครัวตานเพื่อนำมาร่วมงานสลากภัต ซึ่งจะเป็นการทำบุญที่ไม่เฉพาะเจาะจงจะทำบุญกับพระสงฆ์องค์ไหนรูปใด โดยการทำบุญสลากภัตชาวบ้านจะนำเครื่องครัวตานของตนเองที่ได้เตรียมไว้มาไว้ที่วัด จากนั้นจะมีการเขียนสลากของตนและมอบให้กับทางคณะกรรมการวัดเพื่อเป็นการกวนสลาก จากนั้นหลังจากที่พระสงฆ์ได้ทำพิธีเจริญพุทธมนต์ให้ศีลให้พรเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะนำสลากดังกล่าว มอบถวายกับพระสงฆ์สามเณรที่มาร่วมงาน และพระสงฆ์จะนำสลากดังกล่าวไปแลกกับเครื่องครัวตานหรือสลากภัตที่ได้รับ ประเพณีตานก๋วยสลากหรือสลากภัตจึงเป็นประเพณีเนื่องในพุทธศาสนาที่ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดกับชุมชน สร้างความสามัคคีในหมู่ญาติสนิท มิตรสหาย นอกจากจะเป็นการทำบุญให้คนตาย ยังทำทานให้คนเป็นอีกด้วย